Good morning เจอกันวันที่
หนึ่งกรกฎาคม
แน่
สีโคตรเข้มอ่ะ
เจอกันวันนี้สุขใจ สบายดีหรือบอกมา
นั่น ทางเธอช่างเหงาอุรา
แน่ เจ้ายำอหย่างเจ้าคึกยำแค่
ร้องเพลงดีกว่า
ร้องเพลงดีกว่าวันนี้
วันนี้สุขใจเลย
นี่คืออะไรจ๊ะ
อันนี้คืออะโวคาโด
นี่อะไรจ๊ะ บู๊ยเจ้าคือหูจักอะโวคาโด
บ้า
บ่ต้องเคี่ยวเลยมันนี่
<laughs> นิ่มมากอร่อย
ถูกใจสิ่งนี้
เออ
นี่ เขาเอิ้นว่าเป็นพันไอ้เจ้าแม่มถือไว้นี่ จะมาให้แก present พันสามศูนย์สี่นี่ถือไว้
ศูนย์สามสี่
อ๋อ
ไอ้ศูนย์สามสี่
อืม
มันสิเป็นยาวๆนำเข้ามาจากเวียดนาม
เออ
รสชาติเป็นยังไงเอา
รสชาติมันก็สีมันมัน
โอ้
สีมันมันแล้วก็สี จืดจืดจางจาง
แซ่บหรือว่าแซ่บ
ก็พออร่อย
เอา
ที่ว่าแซ่บกับบ่แม่น
เออแสดงว่าบ่มักคนใด
เออมันบ่เข้าทาย
มักกาแฟกว่า
แกชอบกินแกชอบกินรสจัดไงกินอะโวคาโด
เออ เอา เติมด้วย เอส เค แอล
งาน
บ้า
Coffee Day
มาอย่าง
เมาเว้ย สิถึกสิถึกเลขว่าสิมื้อนี้
ให้ ให้มาว่าจะสิถือนะเขาก็
โอ้ตัวใดแรง
โอ้สิบเอ็ดตัว สิบเอ็ดคู่
สิบเอ็ดคู่โอ้พอสิครบร้อยละ
อ่ะปูเอาขนมไปกินด้วย
อ้าวมีอันนี้น้ำบัตร นี่
แสงเทียนห้องอู้
โอ้ยแยมโร
อืม
ใบเตย
อืมเนาะ
คือคักแท้เจ้า มื้อวานนี่คือว่า ท้องเสียเป็นหยังก็
เฮ้ย
เกิดจากอะไรคะ
เกิดจากนี่แหละแกงอยู่ในนี่
โอ้ มันมันเสียแล้วสันบ่
แกงแกง มากนี่บ่เสียแต่ว่ามัน
อ๋อบ่ถือกับธาตุ
เออ คือมันก็ระบายอยู่แล้วสับปะรดเนาะ
โอ้ยมันก็ดีมากตัวนั้น
เออแกงสับปะรดจังว่ามัน
ถูกต้องเลย
เนอะ
ขี่บ่ออกเมื่อไหร่กินแกงอันนี้บัดนี้
นั่น
<laughs>
ไม่ต้องขึ้นมาดมคนอ่ะปลาร้า
อืม
โอเค อันนี้คืออ่ะต่อด้วยอะไรนี่
อืม
ต้มเลือดหมู
อืม
เครื่องในหมู
เออต้อง
กับข้าวสวยร้อนๆนั่น
รอบเที่ยง
ลูกสาวล่ะเป็นห่วงว่าบ่มีแนวกิน
<laughs>
ฮ้องโอกๆเมื่อวาน
โอนมาไหม
หากบ่โอนจักเทื่อ
อืม
<laughs> เอออ่ะ เจอกันวันนี้สุขใจ
อืม
<coughs> มื้อนี้ว่าง
อ๋อ
มื้ออื่นเริ่มงานเลยมื้ออื่น
เริ่มก็เริ่มตอนเย็นพ้น
อ่าตอนเย็น สิบสองชั่วโมง
อืม
ก็ดีกว่านอนซื่อๆบ่ได้เงิน
งานบ่ได้อันนี้มันได้รถ
คันไปนอนอยู่พุ่นนี่ได้เงิน
มัดยางมัด
เออเอาลองเบิ่งเบ้ยเคี้ยวง่าย
อืม
ระบายดี
มา
อ่าสิกิน <coughs> เลยบ่ต้มเลือดหมูหรือ
บ่
รอจังหวะซะก่อน
รอ
แม่น
รอมันอยู่เพราะว่ามัน
อ่า ได้
ใส่โจกมา
อยากเมื่อไหร่เจ้าย่างมาเลย โต๊ะนี่
อ่า
อาหารจะพร้อมรออยู่ที่นี่
ถูกต้อง
ถ้าไม่พร้อมให้เรียก
อ่าฮัลโหล
ต้องการสิ่งใดเรียก
สื่อสาร
เออเอาฝากคำคมให้ลูกหลานจักสองบทนะ
อ่า เลย
มีหยัง มีหยังแหน่
คำคม คำคมที่สำคัญโอ้ย
เออ
ว่าแล้วมันก็ย่านมันอันนั้น
แน่นมันหยัง
ย่านมันเสียโชค
โอ้
เออเอาไว้
เอาไว้หลัง
เออพูดละ
เอาไว้หลังสี่โมงเนาะ
เออเมื่อหลังจากสี่โมงโอ้หลังจากหกโมง
อ่ะ
หลังจากหก
เดี๋ยวสิมาอัปเดต
อ่า
คลิปเอาใช่ไหม
นั่นแหละนี่แหละ <laughs> อย่าลืม
เออ
กดไลค์กดแชร์กดซับให้แน่เด้อ
<laughs>